คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยกับเกมโรม่ากันอีกแล้วครับโอเคครับผมวันนี้ก็มาในงบ400เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า69ของเราจะยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะผมเพราะบางคนบอกว่าพี่69เนี่ยยังเป็นสูตรที่ดีนะผมว่านะผม เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะ69เราเล่นมาช้านานน่าจะเกือบเป็นปีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะผมตั้งแต่ต้นปีเล่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ได้เหมือนเดิมครับ ก็อย่างที่ว่าครับเปิดไป69 1ครั้งครับผม6 1ครั้ง9 1ครั้งอย่างที่เราเคยบอกไปนะ ตอนนี้เลขมันลงครับอย่าเพิ่งกดอะไรมันมากครับผมรอมันก่อนครับรอเลขมันขึ้นแป๊บหนึ่งนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็พึ่งดวงท่านด้วยนะครับผมแต่คลิกมันเป็นการช่วยให้มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ามากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอเลขมันขึ้นแป๊บหนึ่งครับเลขตอนนี้อยู่หลักร้อยนะผมจะไม่ยอมเสี่ยงครับ เดี๋ยวจะขอเปิดเบาๆที่12ไปก่อนเลยแล้วกันครับ สงสัยจะรอนานเดี๋ยวเสียเวลาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองเปิดที่12ครับนี่ครับตั้ง turbo auto 20 รอบนะ จัดไปครับ มาครับ12ก็มา4แถวครับโอเคครับ2 combo มาครับลุ้นไปเรื่อยๆนะ สูตรนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้า free spin สูงพอสมควรครับถ้าเกิดเข้าก็เข้าแบบยาวๆเลย มาครับ ยังไงเกมนี้จะมี free spin หรือเปล่ามันไม่มาครับเราก็ปิดไปครับแล้วก็เพิ่มไปที่15เลยแล้วกัน กระโดดไป2 step ครับเข้าที่15ผมจังหวะนี้ มาครับโอ้โหมงกุฎยังไง ได้ใจกันครับโอ้โหเสียดายมงกุฎมากครับผม เกือบเข้าครับโลก็เกือบเข้าเช่นกันครับ โอ้โหพลาดไปนิดเดียวครับ โอ้โหเสียดายมากเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยว อีกสภาพเหลืออีกหนึ่งรอบเราจะเปลี่ยนไปที่30เลยแล้วกันครับ และจะเป็นกลับมาที่400กันอีกครั้งครับผมจังหวะนี้ มาครับเดี๋ยวเข้า30เลยแล้วกันครับเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เกือบเข้ามงกุฎ5แถวสักช็อตหนึ่งนี่ผมเลิกเล่นเลยแล้วกันมาจะมีหรือเปล่าครับแล้วไหลไป2 combo ครับองุ่นกับขวานยังไงไม่เข้าสักอันครับ พลาดไปนิดเดียวครับเกือบเข้าเช่นเดิมครับ มาครับ1 combo และไหลไป2ครับ3แถว2ชุด แล้วโอ้โหโลอีกแล้วนะเกือบเข้า3 combo ครับกลับมาที่30ไป30กับ30แล้วหายไปที่อีก30ครับ แล้วรู้สึกว่าเงียบเลยนะ แล้วจัดมา2 combo ช็อตนี้แล้วมี combo อีกไหม มาครับ combo ครับมาแถว จัดไปครับ เสียดายองุ่นน่าจะตรงลายนะถ้าตรงลายนี่เข้า free spin เรียบร้อยครับกลับมาที่400กันอีกเช่นเดิมครับโอ้โหโบนัสมา2ครับช็อตเมื่อกี้ แล้วเงียบอย่างนี้4แถวจัดมาครับโอ้โหโลช่องแรกครับ อ้าวเราหมดไปแล้ว20รอบขอจัดที่45เลยแล้วกันครับผมจัดไป20รอบครับ ยังไงครับ1 combo โอ้โหช็อตนี้มาครับ เรียบร้อยครับ big win ครับผมจัดมาที่570ครับ สวยงามครับผมได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ900ครับ จัดต่ออีกขอดูอีกสักพักแล้วกันมายังไงครับ ยังไงโอ้โหรู้สึกเงียบเริ่มเงียบแล้วเดี๋ยวเราลดลงแป๊บหนึ่งครับที่15ครับลุ้นที่15ต่อก่อน โอ้โหแล้วเงียบยาวเลยครับ ลองที่30อีกครั้งหนึ่ง ยังไงติดแล้วครับผมเริ่มติดกลับมาครับ ยังลุ้นกันต่อครับ มาครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่กล้าไป แต่เราก็จะยืนกำไรไว้ด้วยนะไม่ใช่จะไปอย่างเดียวครับผมแต่ตอนนี้ลุ้นขวานไม่เข้าครับ ขวานขาดช่องแรกช่องเดียวครับ ตรงไหนก็ได้ครับลงมาก็คือติดแน่นอน แล้วลุ้นกันต่อครับ จัดมาครับ5แถวช็อตนี้โอเคครับสวยงามครับผม มาครับ กลับไปที่800กันอีกครั้งครับ มาครับ3แถวแล้วติด2 combo ครับ แล้วลุ้นองุ่นครับ ไม่เข้านะท่านผู้ชม พาไปทีเดียวครับแล้วไปครับ4แถวกับ3แถว จัดมาแบบเบาๆครับ40ขอดูจังหวะสวยๆมา โอ้โหรอบนี้เงียบครับ3แถวเบาๆครับแล้ว4แถวไหลมาครับแล้วเข้า3 combo ครับผม มาครับสวยงามครับ แล้ว free spin มาเรียบร้อยครับผม4รอบจะปิดเกมได้เลยครับ มาครับผมตอนนี้ลุ้นแค่ free spin พอนะครับ เดี๋ยวจบ free spin นี้ผมขอยุติการเล่นเลยครับผมโอ้โห69เรายังแบบ ใช้ได้อยู่ประจำเลยนะใช้ได้ดีเลยครับ เอาไงครับ free spin นี้ครับผม ลุ้นกำไรเพิ่มครับถึงพันหรือเปล่าอีกแค่ เฮ้ยถึงพันเรียบร้อยหรือเปล่าครับเฮ้ยถึงแล้วนี่ว่าถึงแล้วครับผมโอ้โหโอ้ยมงกุฎยังไงโอ้ไม่เข้าครับ โอ้โห4แถวก็ได้ มงกุฎครับ โอเคครับผม โอ้โหได้กำไรมา600ก็ถือว่าดีครับผมสูตร69ของเรายังใช้ได้ดีอยู่เสมอสูตรนี้ก็ เป็นประจำครับผมที่ผมเล่น โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนกันด้วยนะผมเวลาเรามีกิจกรรมอะไรเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ครับผมเพราะเราจะแจ้งข่าวสารทางนั้นนะอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยครับ พิมพ์ว่าช่องใหม่ครับผมมันจะมีคำว่าช่องใหม่แล้วเราก็กดลิงก์ไปเลยนะครับผม โอเคครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Models popping bottles.